สวัสดีครับ เราเกมกันในทอมคลิปนี้อยู่กันในเกม Battle Night กลางวันหลับกลางคืนลุย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ผมจะผ่านด่านบอสเหมืองครับ ชั้นที่ สามสิบหก แล้วก็ สามสิบเจ็ด ว่าผมเอาตัวรอดไปได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ต่อด้วย บอสเนื้อเรื่องครับด่านที่ ยี่สิบสี่ขีดสามสิบ ซึ่งเป็นด่านที่ติดมาอย่างยาวนานนะ เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าผมเอาตัวรอดไปได้อย่างไรกันบ้างครับ ในคลิปนี้ก็ไปดูกันเลยครับ ไปเริ่มที่บอสเหมืองครับด่านที่ สามสิบหก นะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ทีมที่ผมใช้ลุยด่านปกติเลย นะ ไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น ไปดูกันครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ ผมก็ใช้ความสามารถในการ stun ครับของ พี บี เพื่อหยุดลูกน้องของตัวบอสครับ และก็ค่อยๆนะครับใช้ damage drop นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของทั้งอารักนิก และก็ฮาร์ปเนี่ย รวมถึงการแปะ stack รัศมีว่านอนของวีด้าในการทำ damage ไปเรื่อยๆครับ หากเรา stun ครับตัวลูกน้องได้บ่อยครับ ก็จะทำให้เราสู้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะ นี่ครับเหลือบอสตัวเดียวแล้วครับ โอ้แต่บอสยิงเราหายไปกันหมดเหมือนกันนะ ก็มีลุ้นครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง แย่ครับตอนนี้เหลือแค่ ลาฟาเอลนะฮะกับวีด้า ลาฟาเอลก็ไปอัตวีด้าครับเมื่อ stack รัศมีว่านอนครบเนี่ยมันก็จะรุนแรงครับทำให้เราสู้บอสได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปครับเราจะไปลุยบอสเหมืองครับชั้นที่ สามสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็เหมือนกับ สามสิบหก เลย เป็นบอสแบบเดียวกันเลยครับ คือมีแมงมุมหนึ่งตัว แล้วก็แม่สาวหัวทองสามนะครับ แต่มีเลเวลมากกว่าชั้นที่แล้วมาหนึ่งเลเวลครับ ผมก็เลยจะใช้ ทีมเดิมเลยที่ผ่านด่านสามสิบหกเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาใช้อีกครั้งหนึ่งครับ โดยใช้ step การเล่นเหมือนเดิมครับ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ คือ stun ลูกน้องให้ได้ แล้วก็ให้ทำ damage ใส่ตัวบอสไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเก็บตัวละครคู่ต่อสู้ โดยหวังพึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวีด้า ฮาร์ปแล้วก็อารักนิกครับในการทำ damage เรียบร้อยครับพระเอกของงานก็เป็นวีด้าเหมือนเดิมนะ เพราะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างจะรุนแรงครับ ก็ผ่านไปได้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูด่านเนื้อเรื่องครับ ยี่สิบสี่ขีดสามสิบ ครับ เป็นด่านสุดท้ายของบทที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะ ผมก็ใช้ทีมที่ใช้ลุยด่านครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัววีด้าเนี่ยหลบไปหน่อยนะ แล้วเอา พี บี ไปยืนหน้าเพื่อรับ damage แทนนะครับ เพราะบอสมันโหดร้ายซะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะรอดไม่รอดยังไงครับ โดยด่านบอสครับจะมีคู่ต่อสู้อยู่สามตัวด้วยกันครับก็จะมีบอสครับที่เป็นหุ่นยนต์ตัวสีแดงนะครับ แล้วก็มีพี่มือเลื่อยนะครับขาประจำของเราจอมโหดสองตัวละครด้วยกัน โดยปกติแล้วเนี่ย ธรรมดาแค่ลำพังบอสนี่ก็ไส้แตกกันหมดอยู่แล้วนะครับมาเจอพี่เลื่อยเข้าไปครับที่เป็นตัวโจมตีหมู่นะ ทำให้ด่านนี้นะครับ หน้าตัวแดนหน้าเรานี่แตกสลายได้อย่างรวดเร็ว นะครับทูบอสยิงทีหนึ่งโอ้โหหายไปกับทั้งทีมเรียบร้อยครับไม่ไหวครับแตกพ่ายไป เดี๋ยวผมจะต้องปรับการยืนใหม่ครับเอาซามูเอลออกนะครับและเอาราฟาเอลลบมาหลังนะ แล้วก็ใช้บริการของชาร์ลอตครับมารับ damage ด้านหน้าแทน เพื่อจะได้ให้ตัวราฟาเอลครับไปยื้อครับเวลาตัวเดนน่าเนี่ยแตกสลายครับจะได้พอมีตัวอยู่ด้านหลังเนี่ยช่วยทั้งอยู่ทั้งสร้างเกราะให้ตัว damage เราได้ครับเผื่อจะมีลุ้นนะครับว่าเราจะ ปราบบอสตัวนี้ได้ ตีทีมเราเสมือนเยลลี่ครับ ละลายไปเลยโดยเฉพาะมือเลื่อยนี่มันโหดเหลือเกินครับแทงที่หายแทงหาย แต่รอบนี้มีลุ้นครับเพราะมี damage dot อยู่ครับเรียบร้อยครับบอสไปแล้วเหลือสองตัวพี่เลื่อยไหวไหมโดนนะเรียบร้อยครับวีด้าอันนี้คือใกล้เคียงมากๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ ซ้ำสักรอบหนึ่งครับ เพราะบางด่านเนี่ยมัน เปลี่ยนแปลงแค่นิดหน่อยครับบางจังหวะบางโอกาสมันก็สามารถผ่านได้อย่างเมื่อกี้มันใกล้เคียงมากๆนะครับเดี๋ยวเราลอง อีกสักครั้งครับ ว่าเราจะมีโอกาสผ่านได้หรือเปล่าครับ บางครั้งครับเราไม่ผ่านในทีแรกเราก็ลองเล่นหลายๆทีครับแม้จะใช้ทีมเดิมนะครับผมก็ไม่ได้แก้อะไรใช้ทีมเดิมเนี่ย ในบางครั้งก็อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ เรียบร้อยครับบอส โดนวีด้าเข้าไปแต่ว่ามันใกล้เคียงครับอึดไว้ก่อนอึดไว้ก่อนครับไม่เหลือครับ พี่เลื่อยไม่ปานีใครครับกระซวกทีหาย หลังจากที่ผมฟาดฟันมาอีกหลายรอบครับจนจำไม่ได้ว่ากี่รอบแล้วครับ รอบนี้ครับเป็นรอบที่ประสบความสำเร็จครับโดยใช้ทีมเดิมเลยไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับเพื่อนๆลองดูนะครับว่า บางครั้งเนี่ยมันต้องใช้เวลา และความอดทนในการเล่นนะครับ กับเกม Battle Night ครับ ไปดูนะครับว่าผมรอดไปได้อย่างไร เหมือนเดิมนะครับแดนหน้าเราแตกพ่ายได้อย่างรวดเร็วนะครับ รอบนี้มัน โชคดีตรงนี้ว่าตัว ลาฟาเอลครับ มันมาสร้างโล่ให้ตัว damage เราหลายครั้งครับรวมถึงวีด้าที่ stack บอสตายในรอบนี้ครับ และตัวนี้เหลือแค่พี่เลื่อยสองตัวเนี่ยมันก็โหดอยู่แล้วครับแต่เออมันอยู่กับลาฟาเอลและวีด้าครับทำให้มันมีโอกาสสร้างเกราะที่เปลี่ยน damage เป็นเลือดครับนี่ครับทำให้เราผ่านได้ นะครับอันนี้ก็ แล้วแต่บุญตกรรมมาเลยทีเดียว เล่าเกมเป็นทำคลิปนี้ครับก็สอนให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนบ้างครับไม่มากก็น้อยครับเพื่อนๆไหนเข้ามารับชมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับหรือหากมีคำถามข้อเสนอแนะคำติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับ